มาดูต้นต้นสะเดา สะเดาเดนมาร์ก <laughs> เยอะแยะเลย พี่น้อง โอ้ เพียบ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 ภาพ กำลังสวยกำลังงาม ต้นกำลังสวยกำลังงามเลยค่ะ มาเนาะมาเนาะ เออแต่ที่เก็บไปเดี๋ยวลองไปชิมก่อนเนาะว่าเป็นยังไง แต่แต่ละต้นบางครั้งอ่า มันก็ขมไม่เหมือนกันเนาะคิดว่านะ เพราะว่า ปีปีก่อนๆนะ เคยไปเก็บ ที่บ้านเพื่อน ของบ้านเพื่อนไม่ค่อยขมมาก แต่ที่โมนาเคยเก็บสมัยตอนที่โมนาอยู่ เมืองแฮนนิงของเมืองโมนาที่โมนาเคยอยู่นะขม ขมแต่อร่อยค่ะเนาะ โมนาเคยไปเก็บขมแต่อร่อย อันนี้อ่อนเต็มต้นเลยพี่น้อง แต่มันเป็นของข้างทางเนาะเราไม่กล้าเก็บ <laughs> ถ้าเป็นอยู่ในป่าเราเก็บเลยหรือว่าถ้ามันอยู่ห่างจากตรงนี้เราจะเก็บเลย อันนี้มันอยู่ข้างทางเราก็เลย เหนียมเหนียมไออายนิดนึงไม่กล้าเก็บของเขาเนาะแฟนก็ไม่ให้เก็บด้วยแบบนี้ เพราะว่า ก็อย่างที่เคยพูดนะคะ เพราะว่ามันเป็นของที่เขามีเจ้าของเป็นของบริษัทเนาะ เราก็ไม่กล้าไปเก็บของเขา ได้แต่แหงนมองดูอย่างนี้แหละค่ะ แหงนมองดู เพราะว่า มันสวยอ่อนจริงๆเลยค่ะ ของ ข้างทาง สะเดาจ้าสะเดาเดนมาร์ก อันนี้คือสะเดาเดนมาร์กเนาะ ยอดอ่อนเขียวกรุบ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  โมนาไปต้มไว้แล้วหม้อหนึ่งเมื่อวานนี้โมนาเก็บไปหม้อหนึ่ง แต่ไม่ใช่ของตรงนี้นะคะ ของใกล้ๆบ้านเนาะใกล้ๆพื้นที่บ้าน แต่ก็เป็นของอยู่ในป่าเหมือนกัน โมนาก็เลยไปเก็บได้ แต่อันนี้มันเป็นของข้างทางข้างหมู่บ้านอย่างนี้ก็ไม่กล้าเก็บ ได้แต่แค่ถ่ายให้ดูว่า สะเดาเดนมาร์ก อ่อนเต็มเลยพี่น้อง เอ้ยเป็นตาซีอ่อนเนาะเป็นตาซีอ่อน เป็นตาซีอ่อนซีอ่อนหลายโหนเก็บซำนี่ก็ได้ไหมถ้าขึ้นไปบนต้นนี่โอ้โหเก็บพึบพับแป๊บเดียวได้เต็มกระเป๋าเลยนะ แต่ไม่เก็บค่ะ วันนี้ ที่เรามีอยู่ก็ไปลองต้มกินก่อนเนาะถ้าว่ากินได้ก็เดี๋ยว ถ้าว่ากินอร่อยกินไม่ขมมากเดี๋ยวโมนาก็ไปเก็บต้นเดิมได้ เพราะว่าเรากินแค่คนเดียว แฟนก็ยังไม่เคยแฟนก็ไม่รู้จัก เดี๋ยวโมนาก็จะลองทำให้เขากินสักมื้อหนึ่งคอยดูซิว่าเขาจะชิมชิมแล้วมันเป็นยังไง บางคนกินกินไม่เป็นไร แต่บางคนถ้าแพ้ก็ก็แย่เนาะ ก็ อะไรที่เขาไม่เคยกิน แต่พวกเราเคยเราก็ไม่กล้าจะไป คุณต้องกินเหมือนฉันนะคุณต้องกินเหมือนฉันนะมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ วันนี้โมนาก็เลยพามาดู สะเดาอ่อนๆที่เดนมาร์กค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกินมีใช้ตลอดไป มีความสุขเยอะๆ สวัสดีค่ะ